เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ต้องบอกว่าที่สุดของที่สุดกับรถบ้านรถครอบครัว สมรรถนะสูงสุดครับ กับราคามาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ กับ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันสิบสอง และที่สำคัญตัวนี้ได้ตัวเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องเดิมแรงๆสุดประหยัด ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยงามลงตัวไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใดรถงามๆได้สีดำด้วยนะครับ ออปชั่นล้นๆสเกิร์ตรอบคันวันนี้มาดูคลิปเต็มๆ แล้วท่านจะตัดสินใจได้นะครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราคันนี้ต้องเร็วต้องพร้อมนะครับ ใครที่อยากจะได้คันนี้ไปจองผ่านร้านโดยตรงครับ รับรองปลอดภัยได้รับรถแน่นอน จองเพียง สามพัน บาท คุณนัดหมายวันมารับรถเลย ซื้อสดไม่บวกแวตเลยนะครับ บัตรประชาชนใบเดียว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อรองแล้วครับ เพราะในตลาดคันนี้ขายกันอยู่ สองแสน กลางถึง สองแสนแปด สองแสนเก้า นะครับเพื่อนๆ ราคาล่วงมาค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้จัดในราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้เพียงแค่ หนึ่งแสน ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดาวอีกประมาณ หนึ่งแสน บาทครับ ดังนั้นแนะนำซื้อสดครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ รีบนะครับ คันที่แล้วสีขาว แสนกว่าบาทเช่นเดียวกันครับ สองวันติดจองแล้วก็ส่งมอบครับ คันนี้ผมบอกเลยครับว่า ไม่เกิน สองถึงสาม วันส่งมอบเช่นเดียวกัน เพราะเป็นรถที่คุ้มค่าสมรรถนะสูงครับ เครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วย ได้รถครอบครัวในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครพร้อมครับ โทรมาหาผมเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ